สวัสดีครับมื้อนี้มีเจ้าภาพจากไสเอ้ย
บ้าน AB
บ้าน AB กรุงเทพมหานครบ่
แม่
AB กรุงเทพครับเพิ่นมาเลี้ยงขนมหวานพร้อม แล้วก็มีโอ้ยหลายอย่างพี่น้องมาเด้อมื้อนี้สนามข้างหมอชิด2ครับ นี่ AB กรุงเทพครับมาประจำการอยู่แล้ว ฝนไม่ตกครับวันนี้ มาฮอดแล้วบอนนท์มาฮอดแล้วสวัสดีแม่อรไทยครับ มื้อนี้มีเจ้าภาพ จาก AB กรุงเทพมหานครเพิ่นมาเฮ็ดแซ่บๆเลย วันนี้สนามหมอชิด2ครับฝนบ่ตก หมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นหมอลำ กินเข่าไปพ่อเขาบ่เขา เลี้ยวไป เวทีเลี้ยวแล้ว ปาดเท่าใดจังโมงแล้วนี่ บ่าย 3 โมงเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้ว โผดโพ ลำหาโมงนี่นะให้คอยลำก่อนสัน แมนต้นกล้าเป็นคนซื้อครับ วันนี้มีไลฟ์สดจากเอเย่นนะครับสวัสดีแม่ลำพูแม่วันธนาแม่ตุ้มทองแม่อิมอิมแม่บุญแปรงแม่อุไร แม่แหม่มผ่องศรียายน้องอันดาแม่ลาไปขึ้นบ้านใหม่ยังประทันมาแม่ลาปหนีไปกินลาบง้ออยู่บ้านหัวหน้าพุ่นพี่น้องให้ข่อยนอนตากยุงอยู่นี่ อันนี้เขาเอื้นอย่างนี้เอ้ย
ลอดช่องสิงคโปร์
ลอดช่องสิงคโปร์ครับวันนี้มีลอดช่องสิงคโปร์นะครับ โคตรกระบวยข่อยก็ได้ ลอดช่องสิงคโปร์จาก AB กรุงเทพแล้วก็เงาะด้วยแล้วก็พุทราด้วย
มา
ส่งท้ายส่งทางเด้อพี่น้องมาส่งท้ายส่งทางก่อนที่หมอลำจะปิดฤดูกาลนะครับวันนี้อีก3 เดือนได้วันนี้ได้มาออนทั่วนะครับถ้าไม่มาวันนี้ก็ไม่ได้ดูแล้ว นะครับ
พี่น้องเอาน้ำที่ใส่
น้ำยัง
น้ำนี่
โอ้น้ำเนี่ยพูดแล้ว
เขาปลาหรือ
แมนขับปลาเลย AB กรุงเทพนะครับเพิ่นมาเฮ็ดลอดช่องสิงคโปร์พี่น้องมาแล้วก็มาแซบๆได้นะครับวันนี้สวัสดีสุรินทร์ครับสวัสดีแม่ฉลองโทนหงสา สวัสดีแม่สมจิตครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับสวัสดีแม่บุญส่งด้วยนะครับพี่น้องที่เขามาเบิ่งที่หลังนะครับ สวัสดีบ่าวนนท์คนเหมืองแพร่ <laughs> เอาคือแต่เนาะ สวัสดีแม่สวัยพวงเพชร ขอจากถ้วยเนจ้า มาครับ AB เบิ้ลบ่หวงอยู่แล้ว AB ใจดีทุกๆที่
พี่น้องอันนี้เอาไปล้างในห้องน้ำใช่ไหม
สวัสดีแม่ดาวเรืองครับ บานนท์เมลากลับมาจากบ้านบอละบอยังบอกลับมาครับยังอยู่เลย แม่คงคิดถึงลูกแม่ยวนใจคิดฮอดเกาอดเอาเนาะแม่สวัสดีแม่หวานน้อยด้วยนะครับ วันนี้น่าจะไลฟ์แถมครับบอลนบนาอยู่น่าจะ เพราะว่าเดี๋ยวบอลนนถามเอเย่นนะครับเดี๋ยวชมไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวบอลนนไปถามเอเย่นว่าไลฟ์อยู่ที่ช่องไหนนะครับ เป็นยังพ่อกลุ่มคือกลุ่มเขามา
ฮ้อนหลายยังอยู่ดี
ออนไลน์สู้เอา
ผมอยู่ไหม
อีก2 งาน ก็ไปตามอีวันก่อน
เช้าก็หมอไปล่างน้ำเลย
บรรยากาศหลังเวที ฝนอย่าตกขอร้องพี่น้องนะครับน่าจะไม่ตกอีก3 มื้อนี่ก็เบิดในการ on tour กรุงเทพแล้วนะฝนไม่น่าตก ลูกสาวไม่รัดนอนอยู่ใส่นอ วันนี้มีไลฟ์สดนะครับ
ยายไปแล้ว
เอ้า ลูกสาวแม่รัดอยู่ใส่ นี่ไหม เห็นลูกสาวแม่รัดบ่ พ่อบ่เห็นอีวันไหม สวัสดี400ท่านแล้วนะครับพี่น้องเขามาแล้ว นะครับสามารถส่งกำลังใจให้กันได้โดยการกดรูปหัวใจครับกดส่งดาวส่งนิ้วโป้แล้วก็ เป็นมาไล่ออนไลน์ก็ได้นะครับเป็นค่ากาแฟค่า เครื่องดื่มค่ากับเขาได้นะครับ บ่ได้มาง่ายแล้วเด้บัดนี้พี่น้องเอ๋ยนะครับอีกโดนกว่าสิได้มา อีก3 เดือนนะครับ สวัสดีคอนวอยทุกคนครับ สวัสดีดาบบิวมือไฟ คือข่อยคือบอม มีเงิน พ่อเห็นอีวันบอ นี่บรรยากาศตอนนี้เรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้อง สวัสดี400ท่านครับฉากเชิญขึ้นเบิดเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ว่าบ่รู้ว่าเอเย่นมาบ่พี่น้องถ้าเอเย่นไม่มาก็เป็น เบานนนี่แหละนะครับแต่ไล่อยู่ไล่ซุมืออยู่แล้ว ในการออนทัวร์กรุงเทพเนาะไล่ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่แล้วนะครับทั้งกลุ่มปิดแล้วก็ทั้งกลุ่มเปิดทั้งที่เพจคณะนะครับพี่น้องก็ไปจอบเบิ่งเอานะครับบานนแต่บานนถามพี่นิ้ว มือโยไอ ปากทางบ้านเก่าพานทองว่าเอเย่นถ้าว่ามื้อนี้เอเย่นว่างเอเย่นก็สิมาไล่ให้เพิ่นว่าจังซี่นะพี่นิ้วว่านะครับเป็นไล่แถมที่หมอชิด2แล้วมือว่าในบอลนุ่นก็ถามเอเย่นก็ว่ามาอยู่แต่ก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องก็ถ่าจอบเบิ่งเนาะนะครับได้เบิ่งแท้ไล่สดนะครับ สวัสดีแม่รัชภาครับแม่ลำไพมาแล้วสวัสดีแม่รุ้งทิวาครับมาแล้วเบานน อันอย่างคนเบามวล ความแน่นอนคือสิ่งไม่แน่นอนครับและความที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอนพี่น้องเฒ่าก็ตายนุ่มก็ตายน้อยก็ตายนะครับ ซุมือนี้ไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่แน่นอน นะครับ ผู้ใดหาเงินให้หมานเงินหาค่ำให้หมานค่ำวันเขาวันน้ำให้ได้หลายๆนะครับชีวิตคือการต่อสู้ครับ ถ้าผู้ใดสู้หนักเอาเบาสู้ผู้นั้นสีเป็นคนมังคนมีครับ ผู้ใดขี้ข้านจับเจ้าเป่าขาอยู่บ้านบ่มีอย่างน้ำมูครับ ชีวิตคือการต่อสู้พี่น้องนี่ครับ หมอลำก็คือกันหาอยู่หากินมอมมอมแมบแมบ ตามพี่ตามน้องตามเจ้าภาพแต่ละหมอง ไปทั่วทุกที่ที่มีเจ้าภาพนะครับในฤดูกาลนานี้ฤดูกาลที่8มีฮอดไปลงฮอดจันทบุรีพุ่นแม่พี่น้อง สนามเทศบาลไม่ยังนี่ล่ะ จันทบุรีป๊าดจังเมนโพด เมืองจันทร์